ไม่ต้องมึงมึงรอเล่นตรงกำแพงเลยบี เพราะอีมึงสไลด์กำแพงได้
แบบแนวเนี้ยนะ
เออ มึงรอตัวแหลมบีบให้มันเล่นด้านล่างอะ
แล้วจังหวะที่มันปาเล่นเล่นได้หรือไม่ควร เอาคิวปาไปเล่นเล่น
ปลาก็เล่นล่าง
อ๋อ
หรือมึงไปยืนกำแพงด้านล่างอะแล้วสไลด์ E ไปได้
ตรงเนี้ยนะ
เออ E มึงทะลุกำแพง หรือมึงปรับมึงปรับ quick cast เหรอ
ใช่ ปรับไว้อยู่
โอ้มึงมึงปิดเลยมึงปิด
ปิดระยะไว้อยู่
quick cast เลย
ทำไมอ่ะมันไม่เที่อะ
มึงมองไม่เห็นระยะ skill อะมึงไม่รู้เลยว่ามัน skill เป็นยังไง
โอ้ แต่อยู่ตัว F ไอ้เหี้ย
เนี่ยได้ว่าแบบเนี้ย พอได้
พอได้
เล่นเล่นนี้
ใครอยู่ตัว F ตัว
กูกูรู้ว่ามันไม่รู้เลย
F
ให้มันมันสลับสเปลไงนะกูลืมว่ะ
มันตั้งค่าไปตั้งค่าที่มันทำเลย
เอาเหรอ
ตั้งค่าชี
เดี๋ยวละ
อืม
เปิดสายป้อมมาตีไปเยอะแม่
อยู่ในพุ่มอะ
กูเดินเว้ย
แบบนี้ควรปาสลีปเล่นไหม
ไม่
ไม่ปาใส่เคสลินดีกว่าปะ
เส้นทาง
อุ๊ปส์ มันอยู่ตรงเนี้ยนะแล้วแบบมันจะ มันจะไกลมากเลยเหรอ
แม่งอยู่ในพุ่ม
อะไรวะ
อยู่ในพุ่ม
ตีรถให้ไม่ได้ ชิบหาย
โอ้ยเฮียมันเอาอีกไนท์มาว่ะ โอวิกแม่งจะแก๊งหลายรอบแล้วไอ้เฮียแม่งไม่เห็นมาแก๊งกู
อ๋อมันจะไปนู่นเลยอะนะ ฉันต้องเปิดระยะจริงเหรอวะไอ้ไม่ได้อ่ะ มันจะไม่ชินแล้วกูเล่นมาขนาดนี้แล้วแถบในภูมิ
เหี้ยมันเป็น เป็นแค่นี้กูไอ้เหี้ยไม่สามสิบเลย
ไม่เปิดระยะมึงจะ ไม่รู้เลย skill E มันจะลง
โดนเคสลินที่มันบังอ่ะ
เป็นหนึ่ง ได้ไปได้ไป
มีอีกไนท์สองอันเลยอ่ะไอคิดว่าฆ่าได้ตัวหนึ่งปะ
ได้
มันโดนสลิปโดนสลิป ตีตีออโต้สวย
พอมึงยืนอยู่หน้าป้อมกูอยู่ตั้งนานทีวะเพื่อน
กูโดนว่ะ
กูได้แล้วเพื่อน
โดนว่ะ มีแฟดปะไอแฟดออโต้ดิ อุ้ยเฮียวันพีตายเพื่อน
มองไปทำอะไรได้
ไปแก๊งท็อปว่ะดิบอกไปทำอะไรไม่รู้อ่ะป่า
ฟาร์มแม่งเลยสัส
ป่าแก๊งล่างได้สองคิวป่ากูแม่งทำอะไรไม่รู้
เลนกูแม่งเพิ่งมาเนี่ย มัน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 ฟาร์มแคมป์ไปสองรอบอะเมื่อกี้
สุดยอดจริงๆ เออ คือต้องยืนกำแพงแล้วก็ไอ้นั่นเหรอแล้วก็ชี้ดูใช่ป่ะว่ามันไกลถึงไหน หรือว่ากด E ค้างได้
ใช่ ถ้ากู ถ้าคุยแคสเหมือนจะไม่ได้ว่ะ
ได้ปะ
มึงลอง
ไม่กูเพิ่งเปิดระยะจะ
ลองเปิดดิ โอ้ยคีบอย่างเยอะเลย
เออกด E ค้างได้ ช่วยไม่ไหวไว้
ไม่เป็นไร
ปิดโอได้ปะปิดโอได้ปะ
คีบ
คิดได้
คอคอ โอ้โห
ผมจะกินกินไม่ได้ไม่มีปัญหาเหี้ย
ป่าก็มาซับก็มา
อ๋ออ๋อ
ไม่ถึงวะ
อืมก่อนกูตาย กินกินกลับสักอันแล้วกัน
แถวในพุ่ม
เฮ้ยซับก็มา
ไม่เป็นไรเราได้เราได้กลับสองตัวได้ตัวเดียว
เรียบร้อยหมอ หมอไข่สนไอ้เหี้ยไปตีคลิปกู โออุตส่าห์ฟีดไว้
กูจะลองมุดไป E โดนโอ้
ติดไม่ใช่ติดเลย
เชียร์ต้องให้กูแทง
อะไรกูอยู่นอกป้อม
ไม่ได้อยู่แต่เกียโดนป้อมไปทีนึงไม่ใช่
ก็ก็ก็กูออกมานอกป้อมไงที่กูอะเข้าเข้าไป
เออเพื่อนกูเก่งเพื่อนกูเก่งมันมามันมามันมา
ใหญ่ใหญ่
อืม
ไอ้ที่นี่อีกแล้วอ่ะกูไม่มีสลีปนะ
ไม่เป็นไรละกูรอด
มาตามมึงปะ
โอ้โอ้ได้สองคิวเลยเหรอ
ตามตาม โอ้มันมาเฮีย
โอ้โอ้โอ้ลง
ครับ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  ไปกินตัวเว้ยน้อง เราตัวปะ
แวร์วูฟกู
มันเห็นปะเนี่ยวอลวิกอะ มันเห็นอะไรวะวอลวิกอะ
กูว่าไม่รู้ตาวิเศษอะ
โอ้ ไม่คุ้มเลยว่ะเพื่อนกลับบ้านก่อนนะ
โอเค
ไม่ชินเลยเปิดระยะ
ถ้ามึงจำ skill โซเยอร์ต้องปิดนะ
กูจำได้เว้ยว่าระยะปกติอะแต่กูไม่เคยใช้ระยะแบบนอกกำแพงอะ
อืมอืม
ทะลุกำแพงเด้งกำแพงเนี้ย
กลางสามตัวเหรอ
มันจะเป็นขนาดนั้นเลยปะสไลด์กำแพงอะ
จำเป็นดิ
หรอ
กำแพงด้านล่างมันเละจะตาย
ได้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  เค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  วอบิกวอบิก
มันเอามังกรอยู่เนี่ย
แต่วอบิกเอาเคทลินเฉย เป็นอะไรที่แปลกอยู่นะ
ฮัลโหล
กูไปยืนตีแทง
รีบลงเคทลินเคทลิน
จะเข้าให้มึงวันไหนไอ้เหี้ย
เอี้ยไม่เอาเหรอมังกรไหนควาย
หายวะ
โอ้อะไรของ